สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าทุกท่าน อ่ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับ ช่องอรุดว่าวการลานชัยภูมิเนาะครับ กับสนู ใบหวายสูตรหัวกระสุนเนาะครับ มื้อนี้ก็สิมารีวิวใบไม้ครับผมเพิ่งเสร็จครับผม นี่ขนาดใบโตอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร ยาว เก้าสิบ เซนติเมตรครับ ขั้นเมตรสี่สิบเนาะครับ ตามสั่งของลูกค้าครับผม เดี๋ยวลองมาฟัง เบิ่งกันเนาะครับ เป็นจังได นี่เป็นสูตรหัวกระสุนเนาะครับ ครับผม ทานครับพ่อได้ฟังครับ ตามสั่งเนาะครับ ไปมาคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เนาะครับ ก็เป็นกำลังใจ ให้เฮ็ดคลิปต่อไปหรือว่าผลงานต่อไปเนาะครับ คลิปนี้แค่นี้เนาะครับสวัสดีครับ